เขียวขจี สดชื่นครับ เห็น ความเขียวขจีของป่าทำให้สดชื่น แต่ว่า อาจจะมี ยุงเยอะขึ้นหน่อย โอ้โหมีฐานที่พักนั่งพักได้อย่างสบายใจ เอาแล้ว ต้นไม้สวยใหญ่โอ้ อุดมสมบูรณ์ครับ เขียวขจี ร่มรื่น ต้นไม้ มองเห็นความสมบูรณ์ของป่าไม้ทำให้ผม ชอบใจ มันอุ่นใจมันรู้สึกมีความ ปลาบปลื้มปีติยินดีกันไม่ทุกครั้ง เราอาจจะ เป็นคนที่ ท่องเที่ยวป่า มีน้ำตกภูเขาถ้ำ ลำห้วยที่ไหน แต่ก่อนผมเป็นเด็กนั่นแหละชอบครับป่าเขาหิ้ว พายเป้ขึ้นไป ยอดเขา ไปผูกเปนอน แต่ก่อนเป็นนักเรียนก็เอาหนังสือไปด้วยไปนอนอ่านหนังสือ
ว้าเรียกลำพังมาด้วย
อ้าวมาดู
สวัสดีค่ะ
ดู โอ้โหขยันแท้ มีคนมาเที่ยวเยอะไหม
วันนี้ไม่ค่อยเยอะค่ะเพราะว่าวันหยุดยาวเยอะเมื่อวานก็เยอะ
อ๋อวันนี้วันปกติแล้วเนาะ
จ้ะวันนี้ไปทำงานแล้วค่ะ เปิดปกติ
อ๋อเมื่อวานวันหยุดวัน
เมื่อวานวันหยุดแล้วก็เข้าไม่ได้เก็บเงิน
ต้นไม้มันเขียวขจีดีจัง ร่มรื่น นี่พักอยู่นี่เลยยัง
เปล่าค่ะกลับบ้าน
บ้านอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ หมู่บ้านสามหลังแล้วนะ
อ๋อสามหลัง นี่ก็สามอีกตั้งหลายหลัง <laughs> จากสามหลังเป็นหลายหลังแล้ว <laughs> นั่นแน่
ต้องไม่เป็นไร <laughs> บอก
โอ้เรามาดูนี่โอ้ ใช้ได้เลย น้ำห้วย สวยงาม ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติแท้ๆดูแล้วมันชื่นอกชื่นใจจริงๆ นี่ครับ ฝนลงมา ก็ทำให้ธรรมชาติ ลำห้วย คือเธอคือโซนน้ำฝนแรกอ่ะ ทำให้พื้นดิน ทำต้นไม้ได้ ซึมซับ พอซึมซับอิ่มไปแล้ว ก็จะปล่อยน้ำ แค่ว่า ให้ไหลมาตามลำธารนั่นเอง เองก็จะอบอุ้มไปกินไปใช้ แล้วก็ปล่อยน้ำมารักษายึดลำห้วยตลิ่งไว้แบบลากนะ ธรรมชาติ เขาก็จะ เขาเรียกว่าลงตัวไม่ต้องแปลง ธรรมชาติมันจะลงตัวมันเองคอยดูแลรักษา ถ้าธรรมชาติบกพร่อง ถูกตัดต้นไม้ไปเยอะเนี่ย น้ำก็จะหาย อากาศก็จะร้อนนั่นเองโอ้มีปลาด้วยมีปลาด้วย ปลาเริ่มขึ้นมาจากที่ต่ำ ที่ข้างล่างนู้น ปลามันจะขึ้นมา ยังไงนะเขาว่าขึ้นมาวางไข่ในที่สูงน้ำในน้ำไหล ปลาจะไม่วางไข่ในน้ำนิ่ง วางไข่ในน้ำไหลน้ำแอ่งหินเนี้ย ที่เห็นปลาแซลมอนไหม โดดขึ้นน้ำตกกับป้อมปังปัง น้ำตก ถ้ำธารลอดน้อยตกไตรตรึงโอ้ไม่ไหว ไตรตรึงก็ต้องขึ้นลงมาจากข้างบนนู้น เคยลงมาแล้วครับเคยลงพามาลงอยู่ ย้อนไปดูของเก่าได้ผมเคยพาเดินลงมา จาก ข้างบน เลาะตามลำห้วยขนาดมาเรื่อยบรรยากาศคล้ายๆนี่แหละครับ จะเป็นทางเดินเท้านะ บางที่ก็เสียว เพราะว่าต้องไต่ตรงหน้าผา มีสะพานก็ผุพัง บางที่กวาดใบไม้เส้นโล่งอยู่ ธรรมชาติ ต้นเสลาครับ ต้นไม้ชื่อว่าเสลา เมื่อวานมันหยุด คนมาเที่ยวเยอะ เดี๋ยวเรา ไม่ได้หยุดครับต้นยางนา น้ำตก น้ำถ้ำธารลอดน้อย อีก60 เมตร ลานกลางเต็นท์แล้วก็ บ้านพัก กางเต็นท์ได้ นี่มีคนมาเที่ยวอยู่นะกางเต็นท์นอน เข้าท่าชอบอย่างนี้เลย ไปแม่ไปเรื่อยๆท่องเที่ยวไป แต่เราต้องมีความมั่นคง ในสถานะการเงินดีพอ คือไม่ต้องเป็นกังวลนะ มีรายรับรายจ่ายเป็นปกติ มีทุนสำรอง มันไม่รวยขนาดนั้นครับ <laughs> มาเลยนะโอ้ สบายที่ จะไปบนทั่วประเทศเลย แต่ทั่วโลกไม่ไปเขาไม่ไหวพูดไทยไม่ได้ไอ้พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แล้วลงครับลงเรา ลงสะพานไม้ไผ่ดีกว่า สะพานไม้ไผ่ โอ้โหนี่ ให้บรรยากาศถ้ำนี้แหละครับ ที่ถ่ายหนังมาหลายเรื่องละ คนเคยดูหนังอาจจะ เคยสังเกตอยู่ ปากถ้ำแบบนี้แหละ ป่า มา กินขี้เขาให้หึมเลย โอ้ โอ้โหโยกเยก หาดทรายน้อยๆตัวปลา เจอบ่อยครับเนี่ยที่เคยเที่ยวป่าได้ลึก ปลา ตัวไม่ใหญ่ โอ้โหนู่นตัวใหญ่ ดูอุ้ย เพียบ โอ้โหนี่สิ โอ้โหมันจะมาหาอะไรกินเราไม่มีอะไรกินเลยนี่ โทษทีไว้ ได้โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่เบ้งเลย เบลอหึมเลย โอ้ กินได้หรือเปล่า ปาดต่อ ดงมาเลยเนี่ย ตัวใหญ่ เออคือ โอ้นี่ โอ้ หมาใหญ่ว่ะต้องก้อนหินโดนด้วยว่ะ เที่ยวครับเยอะเลยปลา โอ้ เต็มเลยครับนี่ ชุมนุมเขาเลยครับตรงแก่งหิน ซอกหิน โอ้นี่จ่าฝูงตัวเบลอเลย ปลาจุดโต โอ้นุ่มใหญ่กว่าอีกนู่น โอ้ สุดยอดเลย ตอนนี้เราก็ เลาะดูตลิ่งห้วยเลยครับ สุดยอดโอ้โห แกงหินก็ตรงนี้เอง โอ้ปาก ถ้ำตรงนี้เอง ดูต้นนี้บ้างหรือเปล่า ผมมาที่ไม่ว่ามั้ง เรามี ไฟฉายมาครับ โอ้โห โอ้โห มีรากไม้ โอ้โห ไม่ธรรมดานี่ ตกคึ้มไปหน่อย นี่ แต่ทำไมตีลังกาให้เลย โอ้โหปากถ้ำครับ มีไฟอยู่เป็น นิดหน่อย เราทิศลานครับ เข้าทางลำธาร ไม่เข้ามาดานบันได กลิ่นขี้ข้าวอึบเลย ค้างคาวเหม็นหมด โอ้โหหินเกาะแก่ง โกกเกก เรามีไฟฉายครับไม่กลัว ฟ้าบว้าไม่สว่างไม่สว่างเลย สว่างละ เอาละ ซื้อมาตั้ง600-700อันนิดเดียว <laughs> 600-700เนี่ย นั่น นะครับ เดินทางไป ขี้ของเขาให้เต็มมาเลย ขาวใส ระวัง ศีรษะ โอ้โห ต้องคารวะก้มนอบน้อมหน่อย ก้มหน่อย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 โอ้ย โอ้โห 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 เออ ไอ้ ไอ้ยะ ไอ้ เฮ้ย ฮ่า เรียบร้อย ธรรมดามาถึงที่แล้วครับ เข้ามาในจุด ของ ถ้ำธารลอดคือน้ำ ทะลุ ใต้ถ้ำนั่นเอง เอ๊ะถ้ำธารลอดแบบนี้ผมมาเจอหลายที่เลยนะครับ ไปมาหลายที่ประเทศไทยเจอหลายที่ไง แต่นี่ก็ถือมีที่ชื่อเสียงเหมือนกัน บางที่ก็เข้าไม่ได้ลอดหายไปเฉย หลุดหายไปเลย โอ้โห ทานน้ำทานน้ำ เออ โอ้ข้างคาวโหนู่น ข้างคาวเพียบเลย เออ โอ้โห โอ้โหข้างคาวครับดูข้างคาว ข้างคาวข้างคาว เห็นไหมเอ่ย เพียบเลย นี่ โอ้โหเต็มไปหมด ลึกเหมือนกันนะครับ เดินเป็น100 เมตรเหมือนกัน นี่ถ้าฝนมา นึกถึงถ้ำขุนนางนอนไหม ที่เด็กติดอ่ะ ถ้าฝนมาคงจะขึ้นขนาดนี้นะ อยู่ไม่ได้ครับมันพัดเราแน่เลย โอ้โหนั่นนี่สวยงาม ยิบระยับเลยเพชรเกล็ดสวยงามโอ้โห งาน ค้างคาวแวมไพร์ ให้มันกัดทีไหม ไม่ได้เราจะเป็นแวมไพร์อมตะ เหมือนไอ้ แมงมุมอะให้มันกัดอะเป็นมนุษย์แมงมุม <laughs> ไอ้แมงมุมสไปเดอร์แมน แล้วให้ค้างคาวกัดอาจจะเป็นแวมไพร์ มีชีวิตเป็นอมตะ แต่เราไม่กินเลือดคนนะ เราจะกินเลือดหมูแทน ยิงในความนะเดี๋ยวเป็นควายครับ <laughs> เรียกไก่เป็นหมู โอ้โหน้ำดูครับ มันเซาะตะขูดตะลิ่งไปหมดเลย สะอาดไปหมดเลย เอาแล้ว ตอนนี้ไปให้รู้แล้วโอ้โหลึกไง โอ้โห เดินมาหลายนาทียังไม่สุดเลยเนี่ย ค้างคาวก็เต็ม กำเนิดหินงอกหินย้อย นี่โอ้โน่นเอง หินงอกหินย้อย น้ำลายไหลย้อย น้ำลายยายใหญ่ย้อยไหลย้อย น้ำลายยายใหญ่ น้ำลายยายไหลย้อย พูดผิดนะพูดผิด ตลกฝืดครับ โอ้โหนี่เป็นชั้นเลย สวยงามสวยงาม ระวังหัวท่านนะ หาว่าไม่เตือน หัวแตก เพราะโลกนี้มันเกิดมาเป็นหมื่นๆเป็นล้านๆปีแล้ว ธรรมชาติก็ทำกัดเซาะ สร้างสมดุลภาพของมันเองไม่มีใครมาสร้างหรอกครับ ขี้โม้นะ ผมไม่เชื่อหรอก ถ้าสร้างผมจริงก็ สร้างให้ผมดีๆกว่านี้ดิ อย่ามาอ้างไว้ ทดสอบผมหรอกผมไม่ยอมไม่เชื่อหรอก สร้างมาบิดเบี้ยว พูดแล้วมัน น่าขำตลก สิ้นดีเอาละครับ ออกมาสู่อีกฝั่งของ ถ้ำธารลอดแล้ว ตอนนี้เราหมันมองไปอีก ปากถ้ำ ของอีกฟากหนึ่ง ก็เป็นป่า อีกบรรยากาศหนึ่ง มีต้นพลูนะ พลูหรือจะค้านเนี่ย จึงยอดเกิด สะค้านสะค้าน สะค้านดีปูดีปรี ชะพูชะค้านดีปีเจตบุญเพลิง เป็นยาเข้าธาตุสี่ ยาธาตุสี่ที่เรากินเนี่ยยาต้มธาตุสี่นะ ยาธาตุสีต้มแดงๆครับมาดองเหล้าได้ <laughs> ว่ากันไป นี่เลยครับ เข้ามาอีกภาคหนึ่งของ ป่า ถ้ำธารลอด เอาละครับเดี๋ยวเราจะออกไปละ มาแป๊บเดียวพอ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปนู่นขึ้นไปอีก ถ้ำธารลอดใหญ่นี่ถ้ำธารลอดน้อยนะครับ ถึงเวลาลากันนะครับ การพา มาชมสถานที่ท่องเที่ยว ถ้ำธารลอดน้อยใครจะมาได้ นะที่บ้านสามหลัง อุทยานแห่งชาติรัตนโกสินทร์นะครับ ปักหมุดมาเลยช่วงนี้หน้าฝน ธรรมชาติกำลังสดชื่นสวยงาม ไปแล้วครับ ใครมาเที่ยวมาอะไรก็ พักผ่อนหย่อนใจ เห็นอยู่กับธรรมชาติ ให้ธรรมชาติบำบัดรักษาฟื้นฟูจิตใจของท่านเองครับผม